ไว้วางใจที่จะเข้ามาอาสา
I think what we're seeing is
ปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ คุยกันเรื่องใหญ่เรื่องของการปฏิรูป หรือปฏิวัติระบบการศึกษาไทยเนี่ยนะคุณเนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาลนะครับซึ่งเป็นเลขาธิการของสมาพันธ์นักเรียนไทยเพื่อการปฏิวัติระบบการศึกษาไทยนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ นักเรียนไทย ต้องการปฏิวัติระบบการศึกษาไทย ทำไมมันมีสมาพันธ์นี้ขึ้นมาเนี่ยตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่ครับเนี่ย
สมาพันธ์นะครับ สมาพันธ์นักเรียนไทยเนี่ยตั้งขึ้นมาก็คือจากการที่ผมเขียนจดหมายถึงรัฐมนตรีพงเทพเทพกาญจนาตอนนั้นเพิ่งเข้ามาดำรงตำแหน่ง นะครับ พอเขียนไปก็ทำให้ มีการตื่นตัวมากใน Facebook เพราะว่าเราเอาไปเผยแพร่ในแฟนเพจของผมด้วย ก็มีคนแชร์ไปเยอะ
อืม
แล้วก็ทีนี้ก็มีนักเรียนเนี่ยจำนวนหนึ่งเขาสนใจมากเลย เขาอยากจะ ทำกลุ่ม ปฏิวัติปฏิรูปการศึกษา
อืม
เขาก็ชวนผม ผมก็เลยได้ไปเป็นผู้หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งนะครับ
ครับ
แต่ว่าของเราเนี่ยผมก็บอกเขาบอกว่าถ้าจะทำเนี่ยต้องทำอย่างจริงจัง เพราะว่าตอนนี้กลุ่มใน Facebook กลุ่มการศึกษาเนี่ยมีเยอะ มีเป็น10เลย
อืม
มีสมาชิกบางทีกลุ่มละตั้ง
อืม
2-3 พันก็มี แต่ว่าไม่ได้ขับเคลื่อนจริงจัง แต่ของเราเนี่ยต้องเป็นนักเรียนทำแล้วก็ต้องทำขับเคลื่อนอย่างจริงจังด้วย
ฮะ นักเรียนส่วนใหญ่นี่จะเรียนอยู่ในชั้นไหนฮะอยู่ระดับประถมศึกษาหรือมัธยมศึกษาหรือยังไงฮะอายุเท่าไหร่ส่วนใหญ่
ส่วนมากนะครับหรือเกือบทั้งหมดเลย ก็คือเป็นมัธยมศึกษาจะเป็นมัธยมศึกษาตอนปลาย
ฮะ ก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ครับ
เริ่มมีแนวคิดแล้วว่าควรจะเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมีคนสนใจร่วมกับสมาพันธ์นี้สักไปถึงกี่ร้อยกี่พันคนแล้วฮะ
ก็ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเราถือว่าต้องเป็นนักเรียนด้วย นี่คือขีดจำกัดของเราคือเป็นนักเรียนแล้วก็ต้อง มาทำงานมีการประชุมได้
อืม
ก็มี 30 คนแล้วก็ภาคเหนืออีก 10 กว่าคน
อันนี้ไม่ใช่ม็อบมวลชน
ครับไม่ใช่
อันนี้เป็น organization ที่ทำขึ้นมาแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วก็วางนโยบายที่จะขับเคลื่อนจริงๆเรื่องไหนที่หยิบขึ้นมาเป็นเรื่องแรกใช่เรื่องทรงผมหรือเปล่าหรือมีเรื่อง
ใช่ครับ ใช่ครับเรื่องทรงผมเพราะเราเห็นว่าเรื่องทรงผมเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวกักกันเสรีภาพ ดังนั้นการที่เราสามารถชนะเรื่องนี้ได้เนี่ยนักเรียนจะสามารถเริ่มคิดได้
ผมเข้าใจว่าชนะไปแล้วเพราะว่ากฎกระทรวงก็ออกมาว่าไม่ต้องตัดผมเกรียนโรงเรียนของรัฐสามารถไว้ลองทรงได้ก็คือยาวลงมายาวกว่านี้นะฮะนี่อันนี้เกรียนนะฮะแล้วที่น้องมาวันนี้ก็เกรียนเหมือนกันก็แสดงว่ายังไม่สามารถไว้ได้เต็มที่แต่ว่า
ครับ
คือ ที่โรงเรียนเนี่ยที่เรียนอยู่เนี่ยเขายังไม่ทำตามกฎกระทรวงใหม่หรือเปล่านั่นคือหนึ่งในปัญหาหรือเปล่า
ก็เป็นด้วยครับก็คือโรงเรียนผมส่วนหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้นักเรียนหญิงได้ไว้ได้แล้วไม่ต้องไว้ติ่ง แต่ว่าไม่ใช่โรงเรียนผมเท่านั้นแต่มันเป็นโรงเรียนอีกหลายที่ที่ยังไม่ปฏิบัติตาม
เพิ่งออกแถลงการใช่ไหมฮะ
ครับ
ระบุว่าอย่างไรนะฮะถ้าเกิดโรงเรียนต่างๆเนี่ยไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงเนี่ยจะเคลื่อนไหวอย่างไรเพราะว่ายังมีบางโรงเรียนใช่ไหมฮะที่ไม่ยอมปฏิบัติตามกฎกระทรวง
คือสิ่งที่เราสามารถเคลื่อนไหวได้นะครับพลังเราไม่ได้มากมายอะไรนักแต่ที่เราทำได้ก็คือเราอาจจะออกแถลงการณ์และประณามโรงเรียนนั้นเลยตรงไปตรงมาเลย
คือเอาชื่อโรงเรียนมาเลยแล้วก็บอกกันว่านี่ไม่ทำตามกฎกระทรวง
ใช่แล้วก็ส่งเรื่องนะให้กระทรวงด้วย
ตอนนี้เนี่ยผมถามจริงในโรงเรียนเนี่ย คือเด็กส่วนใหญ่ยังไว้ทรงอะไรฮะเด็กผู้ชายนะไม่พูดถึงผู้หญิงแล้วผู้หญิงเรื่องยาวมานั่งแบ่งว่าแบบไหนได้ไม่ได้
ก็เกรียนนะครับ
มันเป็นอย่างนั้นอยู่เพราะว่าเด็กนักเรียนตัดมาอย่างนั้นเองจากที่บ้าน
มันเป็นกฎ
โอเคสมมติพรุ่งนี้คุณไปแล้วคุณไว้ลองทรงยาวลงมาเกินหูเนี่ย สมมติเรียนอยู่ชั้นมัธยมม.3 ม.2 ม.3 เนี่ยอาจารย์จะว่าอย่างไร
อาจารย์ก็ตัดคะแนนเลยครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมาไถแล้วตัดคะแนนเอาก็ได้
แล้วทุกวันนี้เนี่ยพอกฎกระทรวงใหม่ออกมายังตัดคะแนนอยู่
มีครับมีการตัดคะแนนอยู่
ถึงขั้นเอา ไม้บรรทัดเอาไม้เรียวอะไรมาตีไหมฮะ
คิดว่าไม่น่าจะมี
แต่ว่าตัดคะแนนมี ซึ่งอันเนี้ยผิดกฎ
ครับ
ถ้าทำใช่ไหมผิดกฎหมายผิดกฎกระทรวงที่ออกมา
ครับ ครับ
ซึ่ง แล้วทำไมที่โรงเรียนเนี่ยเคยถามอาจารย์ไหมฮะทำไมที่โรงเรียนเขายังบังคับ ตามกฎเดิมซึ่งเปลี่ยนไปแล้ว
เขาไม่เคยดูข่าวกันมั้งครับก็คือเขาบอกอ้างว่ายังไม่ได้รับหนังสือจากทางกระทรวง
เนี่ยคุณไม่ได้มุกตลกใช่ไหมฮะ
เรื่องจริง
เรื่องจริงเขาบอกว่ายังไม่ได้รับหนังสือจากกระทรวง
ครับ ครับ
แล้วไปร้องเรียนถึงผู้อำนวยการโรงเรียนไหมฮะ
ยังไม่ได้ทำนะครับที่โรงเรียน
ผมถามหนึ่งในโรงเรียนเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่งบริหารโรงเรียนอยู่เนี่ยกับนักเรียนแบบ คุณเนติวิทย์เนี่ยคือ มันความสัมพันธ์ดีไหมฮะคุยกันรู้เรื่องไหมฮะบอกเขาไหมอย่างนี้ว่าโอเคทำไมไม่เป็นอย่างนี้เขาอธิบายได้ไหมหรือจริงๆแล้ววันคือไม่ต้องการมองหน้ากันเลยมันเป็นยังไง
ก็ ผมพูดมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมโดนโจมตีในโรงเรียนเพราะผู้อำนวยการเนี่ยมีอำนาจมากในโรงเรียน ดังนั้น ก็คุยกันได้บ้างท่านก็เป็นคนน่ารัก
ครับ
แต่ว่าท่านก็ ยังไม่ได้รับหนังสือจากทางกระทรวง
ครับสถานการณ์ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ครับ
ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่าสัมภาษณ์วันนี้คงสนุกแน่นะท่านผู้ชมนะฮะมีหลายเรื่องนะฮะ จะปฏิวัติโรงเรียนที่เรียนอยู่นะครับเรียนอยู่ม.5 นะครับคุณเนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาลเลขาธิการสมาพันธ์นักเรียนไทยเพื่อการปฏิวัติระบบการศึกษาไทยอีกเยอะฮะช่วงหน้ากลับมากับรายการ The Daily Dose สักครู่ฮะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ สีดูลาคลีนออกซิเจนพลัสจาก TOA บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล 2%
ไว้วางใจที่จะเข้ามาอาสา
I think what we're seeing
เมื่อที่สุดของเครือข่าย AIS 3G 2100 ตัวจริงมาตรฐานโลกกับ Samsung Galaxy S4 มารวมกัน ชีวิตคุณก็พิเศษเหนือกว่ากับ iSmart Package รับส่วนลด 2,500 บาท เล่นเน็ตไม่จำกัดเพียงเดือนละ 499 บาท ถึง 30 มิถุนายนนี้
โฟมล้างหน้าพริมโนบุช่วยให้หน้าใสสะอาดแถมยังให้อะไรดีๆแบบเนี้ย แบบนี้ แบบนี้ด้วย แล้วก็อย่างเนี้ย แล้วก็อุ๊ยจุ๊บเลยอ่ะ อยากมีเรื่องประทับใจแบบเนี้ยลองใช้ดู
ในโลกออนไลน์เนี่ยมีคน 2 ประเภท มี online leader กับ online follower เพราะฉะนั้นเมื่อมี online leader ก็มี online follower ถ้าเราหาคนที่เป็น online leader เจอ เราจะหาคนที่เป็น follower ได้มหาศาล พูดว่าเป็นครั้งแรกของโลกก็ได้ เรากำลังเอาคนที่เป็นคนดังในโลกออนไลน์มาอยู่ที่เรา แต่เอา Voice TV Branding สื่อสารไปถึงคนบนออนไลน์ที่ตามเขาอยู่อีกนับ10 ล้าน
คือเนื้อเรื่องที่ผมเขียนเนี่ยถ้าเด็กทุกๆวันอ่านก็คงจะนึกตามลำบากอยู่เหมือนกันนะฮะคือถ้าใครอ่านก็เป็นสิ่งที่จะเชื่อมโยงกันระหว่างทั้งพ่อแม่และก็เด็กๆครับ
ไว้วางใจที่จะเข้ามาอาสา
I think what we're seeing
รอยไทย ใครทำก็อร่อย
SC Asset Corporation จำกัดมหาชน
แขกรับเชิญของรายการ The Daily Dose วันนี้นะครับเลขาธิการของสมาพันธ์นักเรียนไทยเพื่อการปฏิวัติระบบการศึกษาไทยคุณเนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาลนะครับเมื่อกี้ลืมถามว่าคุณเนติวิทย์เรียนที่ไหนนะฮะ
อยู่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
จังหวัดอะไรครับ
สมุทรปราการครับ
อ๋อสมุทรปราการนะฮะวันนี้ก็มาไกลเหมือนกันผมถามจริงชอบโรงเรียนที่เรียนอยู่ไหมฮะ
แล้วเพิ่งมาชอบตอนหลัง
ทำไมเพิ่งชอบอะคือมันมีปัญหาอะไร
คือเมื่อก่อนก็ไม่ชอบอะเป็นเด็กไม่ค่อยชอบอะโรงเรียนกฎระเบียบอะไรวุ่นวายไปหมด
กฎระเบียบมันทำไมมันเยอะแยะอะไรที่มันเยอะเกินไปที่สำหรับคุณมันมองว่าทำให้เป็นการปกครองเด็กอย่างไม่เป็นธรรม
มันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกแต่ผมไม่ชอบ concept ของมันประเด็นหลักคือเรื่องความเป็นไทยอะไรก็อ้างความเป็นไทย
อืมอืม
คนไทยต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
ฮะ
สัมมาคารวะอะไรวุ่นวายไปหมดเลยดังนั้นผมไม่ชอบ
ครับหมายความว่าไม่ต้องโอเคโอเคงั้นผมถามต่อแล้วกันโอเค ยกเลิกเรื่องทรงผมใช่ไหมโอเค
ครับ
อันนี้ในมุมหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ในระดับสากล ก็ควรทำ นะฮะในต่างประเทศโรงเรียนของรัฐเนี่ยไว้ผมยาวได้เครื่องแบบไม่มีด้วยซ้ำไป ขั้นตอนต่อไปคืออะไรถ้าไว้ผมยาวได้หลังจากนั้น จะเรียกร้องเรื่องไหนต่อ
อ๋อ เนี่ยครับยกเลิกเลยความเป็นไทยเนี่ยที่เขาสร้างกันขึ้นมาเนี่ยต้องแก้ไขครับแล้วก็เรื่องเครื่องแบบอันนี้ก็น่าสนใจแต่ว่าไปแตะมากไม่ได้นะเดี๋ยววุ่นเดี๋ยวที่นี้
เครื่องแบบเนี่ย คิดว่าทำไม ยังมีความสำคัญนัก
เขาก็จะอ้างว่า มันลดความเหลื่อมล้ำระหว่างฐานะ
อืมอืม
เป็นต้นแล้วก็มันดูเรียบร้อย
อืมอืม
ครับดูสมเป็นนักเรียนดี
ฮะ
แยกแยะออกระหว่างโจรกับนักเรียนอะไรเงี้ย
อืมอืมแต่ว่าโอเคคุณบอกว่าถ้าไม่มีเครื่องแบบนักเรียนก็ยังเรียนได้
ครับ
ถ้าไม่มีเครื่องแบบ นอกเหนือจากนั้น นโยบายต่อไปของสมาพันธ์จะเรียกร้องอะไรผมคิดว่าเครื่องแบบวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ยกเลิกอาจจะไม่ใช่วันนี้ 10-20 ปีไม่แน่
อ๋ออันนั้นมันแค่ส่วน
อืม
นิดเดียวเท่านั้นเองของเล่นของจริงก็คือต้องเปลี่ยนวิธีคิดของคนไทยให้ได้
ในการสอนในห้องเรียนเนี่ยมันมีอะไรที่วิธีการสอนของอาจารย์ที่คุณมองว่ามันไม่ work สำหรับการสอนนักเรียน ในตัววิธีการสอนนะ เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าโอเคอาจารย์มัวแต่อาจารย์ไม่ฟังนักเรียน แต่ว่าในรูปแบบนี้จะปรับอย่างไรในวิธีการสอนคือผมเข้าใจเรื่องกฎระเบียบอื่นละโอเคในระดับหนึ่งว่ามันโอเคอันไหนต้องยกเลิกบ้าง
คือเขาสอนก็สอนไม่ค่อยสนุกนะครับแล้วก็เรียนแล้วก็กดดัน
อืม
ไปในตัวก็คือเราจะต้องสอบนะ
อืม
ต้องจำให้ได้อะไรเงี้ยทำให้ความรู้อีกมากมายเนี่ย ที่มันไม่อยู่ในข้อสอบเนี่ย สนุกด้วยแต่เขาไม่สามารถเอามาสอนได้
อืม
เพราะว่ามันต้องสอบเราต้องสอบก่อนเราเรียนไปเพื่อสอบไงครับ
ฮะอ๋อคือมองว่ามันมีความรู้สึกแห่งการบังคับหนึ่งมากเกินไป
ครับ
สองคือไปให้ความสำคัญกับ ทุกอย่างที่คุณต้องจำ
ใช่
สำหรับการสอบ ซึ่งตรงนี้คุณมองว่าการสอนในมาตรฐานสากลเนี่ยมันควรจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน มันควรจะเปิดให้นักเรียน ได้คิดได้อ่านในลักษณะไหนที่จะทำให้มันสร้างสรรค์กว่านี้
ก็ ต้องเน้นทักษะนะครับต้องเน้นทักษะการทำงานการคิดเชิงวิพากษ์และการตั้งคำถาม
อืม
โดยเฉพาะเรื่องการตั้งคำถามเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะเด็กไทยเนี่ยเวลาให้ถาม ก็ไม่ค่อยมีคนที่จะกล้ายกมือหรอก
ฮะ
เพราะว่าวัฒนธรรมที่เป็นแบบเนี้ย ใครทำตัวเด่นอะไรแบบเนี้ยมันดูแปลกแยก อันนี้ก็ต้องแก้ไขแล้วต้องสร้างค่านิยมทำให้คนอยากที่จะถามเนี่ย และบางทีเนี่ยเรียนในห้องเรียนเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยมันไม่น่าสนใจเด็กเขาก็ไม่อยากถามเพราะเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ก็บอกว่ารู้เรื่อง
อืม อืม
จริงๆก็ไม่รู้เรื่อง
อ๋องั้นต้องเปิดให้เด็กสามารถกล้าแสดงออก
ครับ
ไอ้ส่วนหนึ่งต้องแก้ที่ตัวเด็กหรือเปล่าคือมันมาจากการบ่มเพาะของพ่อแม่เองหรือเปล่าที่ทำให้เด็กนั้นไปอยู่ในโครงสร้างแบบนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้โดดเด่นเพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้สร้างให้เด็กคนนั้นมันมาที่โรงเรียนแล้วโดดเด่น
ครับ เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งดังที่ผมบอกก็คือเรื่องการสอบ
ฮะ
คือคนมันกังวลกับเรื่องการสอบมากไปทำให้เรื่องอื่นๆเนี่ย ไม่ถามถามแต่เรื่องสอบอย่างเดียวมันดูน่าเบื่อ
มันก็เลยไม่ครีเอทีฟ
ครับมันเป็นอย่างนั้น
ฮะสำหรับตัวคุณเนติวิทย์เองนี่คือจะตอนนี้อยู่ชั้นอะไรฮะ
ม.5 ครับ
เล็งที่จะเรียนที่ไหนต่อพอจบม.6 อะ
ไม่อยากเรียนเมืองไทยเลยแต่ไม่รู้มีโอกาสไหมครับ
entrance ธรรมดาจะสอบไหมฮะ
คงต้องสอบแหละครับ
สอบ อยากไปเรียนที่ไหนจริงๆเอาแบบเต็มความต้องการเลย
ต่างประเทศ
สมบูรณ์ ต่างประเทศมีที่ไหนเป็นอยู่ในใจไหมฮะ
ออกฟอร์ดก็ได้เคมบริดจ์ก็ได้
นั่นคือในที่สุดอังกฤษหรืออเมริกาเป็นที่มองว่า น่าสนใจ
สวีเดนก็ได้ เดนมาร์กก็ได้นอร์เวย์ก็ได้เยอะแยะ
ที่โรงเรียนเกรดโอเคไหม
3.5
ก็ดีนะ
พอใช้
ผม สำหรับตัวคุณเนติวิทย์เองเนี่ยได้ติดตามสถานการณ์การเมืองในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมามากแค่ไหน
ติดตามบ้างครับแต่ไม่ค่อยอ่านข่าวเท่าไหร่
เห็นการเคลื่อนไหวของนักเรียนเนี่ยในโรงเรียนในรูปแบบนี้สมาพันธ์ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของมวลชนประชาชนคนไทยในระดับชาติไหม ในที่นี้คือผมเปรียบเทียบสั้นๆง่ายๆแล้วกันกับการยึดอำนาจในปี 49 ในรูปแบบที่เป็นรัฐบาลที่มา จากการทำรัฐประหาร นะฮะมวลชนคนเสื้อแดงก็ลุกฮือขึ้นมาไม่พอใจนะฮะเคลื่อนไหวต้องการรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ผมสามารถเทียบสถานการณ์ ในการเมืองมหาภาคแบบนั้นกับสิ่งที่คุณพยายามทำได้ไหม
ได้ครับเพราะเราก็เรียกร้องเหมือนกันเพราะไอ้เรื่องทรงผมที่เราเรียกร้องอย่างเงี้ยมันมาจากสมัยจอมพลถนอมซึ่งปฏิวัติเนี่ยเราก็ต่อต้านเหมือนกันเลยต่อต้านการรัฐประหารแล้วไม่ต้องการรัฐประหาร
เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่ในโรงเรียนเด็กนักเรียนต้องการ คือ การที่จะขึ้นมากำหนดทิศทางในการกำหนดนโยบายพวกนี้
อ๋อแต่ในโรงเรียนเนี่ยนักเรียนต้องการรัฐประหาร
อ๋อคือนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ใช่เหมือนคุณเนติวิทย์
คือเขาต้องการรัฐประหารระบบอำนาจเผด็จการที่เป็นอยู่ไงครับ
คราวนี้ ณเวลานี้เนี่ยเป็นห่วงไหมว่าอาจารย์เนี่ย ในที่สุดเขาจะสอนนักเรียนพวกนี้ไม่ได้เพราะว่าสมมุติว่าทุกคนเป็นเหมือนคุณเนติวิทย์นะ
ครับ
แล้วก็ ผมก็ไม่รู้คุณเนติวิทย์เวลาเรียนในห้องนี่คือฟังอาจารย์อาจารย์พูดอะ
โอ้ผมฟังผมเป็นเด็กดีที่สุดเลย
โอเคประเด็นก็คือว่า แล้วถ้าเกิดทุกวันหนึ่งเนี่ยโอเคทุกคนถอดเครื่องแบบ
ครับ
ไม่มีเครื่องแบบทรงผมไว้ยาวแล้วมันกลายเป็นแบบศิลปินนั่งเล่นกีตาร์พีกันสูบกัญชาไปวันๆแล้วแบบ มันจะไปถึงขนาดนั้นหรือคุณมองว่าเมื่อถอดเครื่องแบบเมื่อปล่อยให้ผมยาวได้ ไอความ sense of creativity ที่มีอยู่ข้างในเนี่ยมันจะในที่สุดยังอยู่ภายใต้โครงสร้างของการสอนระหว่างครูและเด็กได้
ความคิดสร้างสรรค์ไม่สามารถอยู่ภายในห้องสี่เหลี่ยมที่สอนได้
อืม
อันนี้เราต้องแก้ไขด้วยครับคือสภาพแวดล้อมเนี่ยต้องแก้ไขโรงเรียนจะต้องทำยังไงล่ะให้นักเรียนแต่ละคนมีความเป็นศิลปินให้ได้
ฮะ อืม
นะครับไม่ใช่ว่า เลิกแล้วทุกคนต้องมาเหมือนเดิมมันเป็นไปไม่ได้มันต้องแก้ไขไปพร้อมกัน
ครับนั่นคือโจทย์ของโรงเรียนนะครับ
ครับ
พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาดูว่าโอกาสที่คุณเนติวิทย์เนี่ยจะเข้าไปเป็นสภานักเรียนมีไหมแล้วก็จะไปกำหนดทิศทางของนโยบายของโรงเรียนได้หรือเปล่านะครับพูดคุยกับเลขาธิการสมาพันธ์นักเรียนไทยเพื่อการปฏิวัติระบบการศึกษาไทยฮะ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
เข้ามาอาสา
จ้า
มันใส่เลยลูก
รู้แล้วจ้ะแม่
อย่างนั้นแหละ
จ้าจ้า
ตาอามกับแม่เขาจะมากันกี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวก็มาแล้วแม่ เหลืออีกตั้งหลายอย่างเขาจะชอบไหมอ่ะพี่อาร์มหนูไม่กลัวหรอกแต่แม่เขาเอาสิ
เสร็จหรือยังแขกมาแล้ว
เอามาแล้ว
มาแล้วค่ะ
กำลังหิวเลย
แกงส้มฝีมือยายเตยเลยนะคะวันนี้ยายเตยทำเองเลยนะคะ
เชิญนะครับคุณหญิง
สอบผ่าน อร่อยจริงด้วย
เห็นไหมครับใครได้ทานก็พูดอย่างนี้ทุกคนรอยไทย
อัมพลฟู้ด The Healthy Taste
ก่อนการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ 16-26 มิถุนายนนี้ ทีมข่าว Voice TV สำรวจความเห็นสื่อท้องถิ่น และสื่อต่างประเทศในพนมเปญต่อกรณีปราสาทพระวิหาร ชมความตื่นตัวของคนกัมพูชาที่สนใจเรียนรู้ทั้งภาษาและเทคโนโลยี ดูการเตรียมพร้อมสู่ AEC ของนักลงทุนไทย โดยเฉพาะธุรกิจค้าปลีกและธุรกิจความงามที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดติดตามได้ในช่วง Voice News 19 นาฬิกาเริ่ม 24 มิถุนายนนี้
The Spitfire and the Hurricane.
จากยุโรปถึงแอฟริกา จากอเมริกาถึงเอเชีย ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญ ติดตามได้ใน World Update ทุกวันเวลา 9 นาฬิกาทาง Voice TV
สลากออมสินลุ้นทองฉลอง100 ปี โทร 1115 Home Pro เริ่มด้วยหุ้นลงทุนด้วยกล้วยๆด้วยออนไลน์ในงาน SETFEX Online Investor Fair 2013
คุณเนติวิทย์นะครับโชติพัฒน์ไพศาลอยู่กับเราตอนนี้กำลังลงสมัครเป็นสภานักเรียนนะฮะ
ครับเป็นประธานนักเรียนอยู่ภายใต้สภานักเรียน
สมัครเป็นประธานนักเรียน
ครับ
ประธานนักเรียนก็มีได้คนเดียว
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วคู่แข่งเยอะไหมฮะ
โอ้เยอะเลย
แล้วตอนนี้มันพอเริ่มมีชื่อเสียงเนี่ยโอกาสชนะสูงไหมฮะประเมินแล้วเนี่ย
คิดว่าสูงแหละแต่ผมบอกเขาแล้วไม่ต้องมาเลือกผม
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ผมคิดว่าเข้าไปนะบางทีทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะโอ้อำนาจเก่ามันเยอะเดี๋ยวเข้าไปเนี่ยเสียจากการเป็นปัญญาชนแบบนี้กลายเป็นขี้ข้าระบบเลย
ในสภาเนี่ย ตัว เฮ้ยเดี๋ยวนะผมถามหนึ่งในสภานักเรียนเนี่ย มันปกครองประธานนักเรียนอีกทีฮะ หรือไงฮะผมงงนิดนึงโครงสร้างในโรงเรียนเป็นยังไงเนี่ยผู้อำนวยการอยู่ตรงนี้ไหม
ครับ
ผู้อำนวยการนี่สูงสุดป่ะฮะ
ครับสูงสุดเลย
โอเคซึ่งอันนี้เป็นข้าราชการ
ครับ
โอเคมีอยู่คนเดียว
ครับ
สภานักเรียนเนี่ยมีนักเรียนหลายคน
ครับ
ไอ้สภานี้มาจากการเลือกตั้งป่ะฮะ
มาจากคณะสีคือโรงเรียนผมเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นคณะสี5สี
ฮะ
ครับแล้วแต่ละคณะสีก็เลือกกัน
มีเหลืองแดงด้วยไหม
ครับเหลืองแดงแหละแต่มันไม่ใช่เหลืองแดงในทางการเมือง
โอเคแต่มันมีเหลืองแดง
ครับ
แล้วก็มีสีอะไรบ้างฮะ
สีม่วง สีเขียว สีฟ้า
เหลืองแดงม่วง ขาดไม่ได้แน่นอน
ครับ
เขียวก็ต้องมี
ครับ
ฟ้ามีอยู่ตลอด
ครับ
โอเคห้าสีนี้ แล้วเขาส่งตัวแทนเข้าไปในสภานักเรียน
ใช่ครับ
โอเคโอเคห้าสีนี้ก็มีก็คือพวกนักเรียนเหมือนกัน
ครับ
โอเคคราวนี้ถ้าคุณเป็นประธานเนี่ยคุณจะต้องทำงานภายใต้สภานักเรียนนี้
ใช่ครับ
โอเค แล้ว มันจะยากเลยฮะ
โอ้ยากสิเพราะว่า ทำเรื่องเนี่ยต้องผ่านครูที่ปรึกษาด้วยนะครูที่ปรึกษาต้องเซ็นเซ็นต้องผ่านรองผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการผ่านผู้อำนวยการวุ่นวายมากมายมหาศาล
คือออกนโยบายที่นักเรียนเป็นนโยบายประชานิยมที่นักเรียนชื่นชมเนี่ย ยาก
ยากแล้วเป็นแบบนี้แหละมันทุกโรงเรียนอ่ะ ผมไปด่าเขาไว้มากเลยว่าเขาทำไม่ได้แต่ผมคิดว่าถ้าผมไปเนี่ยผมอาจจะทำไม่ได้ก็ได้
คือผมเทียบให้เห็นคือพูดง่ายๆคือว่า เหมือนเป็นนายกรัฐมนตรี อยากจะแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ มีศาลรัฐธรรมนูญคอยบังคับไม่ให้แก้ ผมเทียบในการเมืองมหภาคแบบให้เห็นนิดนึงเอาง่ายๆสำหรับผู้ชมรายการนี้ที่ดูรายการทุกวัน แต่ว่าอย่างไรก็ดีคุณก็จะบอกว่าโอเคคุณถ้าเข้าไปเนี่ยจะทำอะไรให้กับนักเรียนในโรงเรียนนะนโยบายอะไรที่คิดอยู่ตอนนี้เป็นประชานิยมหน่อย
ผมจะไม่ค่อยประชานิยมนะ เพราะว่าผมไม่ชอบเพราะส่วนมากเนี่ยชอบหาเสียงกับประชานิยมแล้วก็ทำไม่ได้ แล้วนโยบายของผมเนี่ยผมยังไม่ประกาศหรอก พวกคุณพวกนักเรียนเนี่ยมาเสนอกันเองแล้วกัน ผมตอนนี้ผมไม่ทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ
แต่ว่าคุณคิดว่าคุณชนะการเลือกตั้งครั้งนี้
คิดว่าไม่ชนะเพราะว่าผมบอกไปแล้วว่าไม่ต้องมาเลือกผม
เขาชอบเรื่องอย่างนั้นนะกบฏกบฏเนี่ยแหละผมถามหนึ่ง มีกกตในโรงเรียนไหมฮะ
เขาเอากกตจังหวัดอะไรมาเลย
ไม่ผมถามจริงคณะกรรมการการเลือกตั้งที่มาดูการเลือกตั้งสภานักเรียนเนี่ยนักเลือกตั้งประธานเนี่ยใครมาตรวจสอบการเลือกตั้งอะฮะ
กกตจังหวัด
อันนี้เป็นมุกไหมฮะ
เนี่ยเรื่องจริงเลยครับเขาเอามาเลยเลือกตั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้มันประชาธิปไตยของเขาแล้ว
กกตจังหวัด
ครับ
มาดูการเลือกตั้งประธานนักเรียน
มาตรวจสอบอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้ลงคะแนนกดเอา ทันสมัย
โอเค ผมคิดว่าผมได้ความรู้เยอะในวันนี้นะฮะผมเองผมไปเรียนอเมริกาตั้งแต่อายุ ประมาณ11ขวบนะฮะ แปลก แต่จริงนะฮะเล่าให้ฟังเรื่องทรงผมนิดหนึ่งที่นู่นเนี่ยไว้ผมได้ยาวเต็มที่สบายๆใส่ชุดอะไรก็ได้ เด็กที่พยายามเป็นกบฏเนี่ยโกนหัว ไม่ยอมไว้ผมยาวนะฮะก็ เป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าที่นู่นให้ไว้ผมดันไม่ไว้ผมเมืองไทยไม่ให้ไว้ผมก็อยากไว้ผมกันแต่ว่าผมคิดว่ามันลึกกว่านั้นนะครับขอบคุณคุณ เนติวิทย์นะครับโชติพัฒน์ไพศาลนะครับเลขาธิการสมาพันธ์นักเรียนไทยเพื่อการปฏิวัติระบบการศึกษาไทยมากนะครับที่มา ร่วมในรายการ The Daily Dose ในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พบกันใหม่นะครับกับรายการ The Daily Dose ได้ในคืนวันพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวต้องเอาประเด็นที่เปิดกันในวันนี้ไปคุยใน Wake Up Thailand ด้วยต่อนะฮะ กกต.จังหวัดตรวจสอบการเลือกตั้งประธานนักเรียนนะฮะ งานดีงานเด่นวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Now, ladies and gentlemen, I think what we're seeing is the